วิธีขจัดคราบง่ายมากนะคะ เราใช้สบู่นะคะ ถูลงไปที่คราบเลือดนะคะ เห็นไหมขณะนี้ก็จางๆแล้วนะคะ ขจัดคราบฝังแน่นได้ดีมากนะ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเลยนะคะ ก็แทนที่เราจะทิ้งนะคะ เราก็เอามาทำนะคะ เป็นน้ำยาขจัดคราบฝังแน่นนะคะ ก็ขยี้นะคะ ขยี้เบาแรงนะคะ ไม่ต้องหนักมากเห็นไหม หมดแล้วเห็นไหมคะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันด้วยอีกแล้วนะคะ จากต้นคลิปนะคะ ก็เป็นสบู่ขจัดคราบนะคะ จากน้ำมันเหลือใช้น้ำมันที่เราไม่ได้ใช้แล้วนี่แหละค่ะ มาทำสบู่ขจัดคราบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำในคลิปกันค่ะ
กันค่ะ ให้เราจัดการเจ้าหอมใหญ่นี่แหละค่ะปอกเปลือกให้หมดเลยนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ เราก็ต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ น้ำมันที่เราจะใช้ให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะปอกเปลือกหอมใหญ่ค่ะ เพื่อแก้กลิ่นคาวปลานะคะ เพื่อที่จะไปนำไปใช้ทอดได้ใหม่ แต่ไม่ควรทอดใช้น้ำมันเกิน3ครั้งนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็หั่นเจ้าหอมใหญ่นี่แหละค่ะ ของเราเนี่ยนะ หั่นนะคะ ให้เป็น ชิ้นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปทอดค่ะ ในน้ำมันที่เดือดนะคะ เพื่อที่จะกลบกลิ่นคาวปลาทั้งหมดนะคะ เราเริ่มทอดกันค่ะ เจ้าหอมใหญ่ทอดลงไปเลยนะคะ เพื่อให้ไม่มีกลิ่นคาว กลิ่นปลาเค็มนี่อยู่ชะงับเลยนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็รอให้หอมใหญ่มันซับดูดกลิ่นทั้งหมดออกให้หมดนะคะ รอให้หอมใหญ่แบบเป็นสีเหลืองๆก่อนนะคะ นะคะ รอสักแป๊บนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ดึงออกหอมใหญ่ออกแล้วตามค่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากเราเจียวหอมแล้วนะคะ ให้มันเขาเรียกอะไรนะ ดับกลิ่นแล้วนะคะ เราก็มากรองกันนะคะ เอาน้ำมันนะคะ ที่มันเขาเรียกอะไรนะ กรองให้เสร็จออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำสบู่กันค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ โดยประมาณ1ลิตรนะคะ นุกเก็บไว้นานมากแล้วนะ ก็คือสบู่ที่บ้านนะคะ ก็เป็นสบู่ไม่ใช่ถูตัวนะ เป็นสบู่ที่ใช้ซักล้างนะคะ รวมถึงซักรองเท้าเด็กๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันในขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ย น้ำมันเนี่ยต้องให้ได้อยู่ประมาณเนี่ย อีก คือถ้าเกิดเราไม่มีที่วัดอุณหภูมินะคะ เราใช้มือนะ ซึ่งอุณหภูมินุกแนะนำนะคะ ให้มันอังได้ประมาณ 40-50 องศา ไม่ใช่เย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากเราได้น้ำมันแล้วนะคะ ที่อุณหภูมิ 40 องศาแล้วนะคะ ให้เราเตรียมโมนในลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็โซดาไฟค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำหอม นะคะ แล้วก็ น้ำนะคะ ทีนี้นะคะวิธีการนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตวงน้ำนะคะก่อนนะ แล้วก็พักไว้ ซึ่งเดี๋ยวอัตราส่วนจะขึ้นไว้ให้นะคะเราจะมาเริ่มในส่วนน้ำกันก่อนจำไว้อย่างนึงนะคะ การทำสบู่ CP นะหรือ SP นะคะ โซดาไฟอย่าเทโซดา อย่าเทน้ำลงบนโซดาไฟนะคะ ต้องเอาโซดาไฟมาละลายในน้ำนะคะ เนื่องจากว่าโซดาไฟเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงนะคะ แล้วมันจะเกิดการปะทุได้นะคะ ซึ่งมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะให้เตรียมถุงมือให้เรียบร้อยเลยนะคะให้ใส่ทาร์ตแมสไว้ด้วยนะคะ เวลาเราแบบกลิ่นโซดาไฟมันจะเข้าจมูกได้นะก่อนนะคะ น้ำนะคะให้ใช้ตาชั่งนะคะ น้ำอยู่ที่340นะคะ เพราะว่าต่อน้ำมัน1ลิตรนะคะ น้ำมันที่ใช้แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะ10 กรัมนะคะ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะคะ ไม้พายค่ะ แล้วก็แรงเรานะคะ ทีนี้ บางคนถามนุกมาว่าทำไมสบู่ถึงไม่แข็งตัว แสดงว่าคุณกวนไม่ได้ที่ของมันนะคะ การได้ที่ของมันก็คือจะต้องกวนให้เป็นเขาเรียกอะไรอะนมข้นหวานหรือมัสตาร์ดเลยนะคะ 150 100นะคะ ที่160 กรัม แล้วเราก็ปิดไว้นะคะ ก็เก็บไว้ใช้นะคะ ก็โซดาไฟเก็บให้ไกลเด็กและสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะมันค่อนข้างอันตรายเนาะ ทีนี้มาขั้นตอนสำคัญค่ะ ให้เราบี้โซดาไฟ ให้หมดนะคะ เสร็จทีนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเอาโซดาไฟใส่ลงไปในน้ำค่ะ น้ำที่เราเตรียมไว้นะ ทีนี้มันจะขึ้นอุณหภูมิเนี่ยขึ้นถึง100 องศาด้วยซ้ำนะคะ คนค่ะ ต้องทำในห้องที่มีกลิ่นเปิดนะ มีแบบคล้ายๆเป็นระบบเปิดนะคะ เพราะว่ากลิ่นโซดาไฟค่อนข้างแรงนะ เดี๋ยวไล่ลูกๆหลานๆออกไปไกลๆก่อนตอนนี้นะคะ คนจนโซดาไฟละลายให้หมดนะคะ คนจนหมดนะคะ ละลายให้หมดเลยนะคะ โซดาไฟต้องละลายให้หมดเลยนะคะ ถึงจะเอาไปใส่ในส่วนของน้ำมันนะคะ ซึ่งอุณหภูมิตรงนี้มันจะสูงมากๆเลยอะถ้าวัดกับเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะอยู่ประมาณ100 องศานะคะ เพื่อนๆจะตกใจได้นะ บอกเลย นะคะทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ทีนี้นะคะให้มาใส่กับน้ำมันค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เห็นไหมคะ เทและทีนี้ใช้แรงงานของคนเรานี่แหละค่ะ ก็คือนาเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยค่ะ คนค่ะ คนให้แบบว่าจนขึ้นเป็นเขาเรียกมัสตาร์ดเลยนะคะ นานอะตรงนี้นุกบอกเลยประมาณชั่วโมงนึงได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มีที่ตีนะคะ วงเล็บไม่มีที่ตีนะคะ ถ้ามีที่ตีก็ว่าไป แต่ถ้าไม่มีที่ตีคนค่ะ จะใส่สีตามชอบก็ได้นะคะ วันนี้นุกไม่เล่นลายเล่นสีนะ เน้นใช้งานจริงนะคะ เอาล่ะค่ะ HP กับ CP ต่างกันคือ HP จะใช้ hot ก็คือความร้อนในการละลายโซดาไฟนะคะทิ้ง แต่ CP ไม่เราใช้ระยะเวลานะคะ ซึ่งระยะเวลาในการละลายทิ้งตรงนี้ประมาณ 1 เดือนนะคะ เพื่อให้โซดาไฟเนี่ยหมดไปแล้วก็ไม่ทำลายผิวนะคะ ซึ่งการที่จะทำอะไรซักล้างเนี่ย ค่า pH นะคะ ที่ดีที่สุดนะคะทำให้ผิวเราสะอาดนะคะ ก็ประมาณ 8-9 นะถ้าจำไม่ผิดนะคะ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ มันไม่จำเป็นต้องแบบอะไร เราก็ควรรู้มั่งอะนะคะ ซึ่งมันไม่ยาก เนี่ยต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ จนมันจะทำปฏิกิริยากันหมด คือคนจนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มันหนักเนี่ยเห็นไหมพอมันทำปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เพื่อนๆก็คนไปอ่ะนุกบอกเลยนะนาน <laughs> นุกคนดูละครเป็นเรื่องๆอะค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ลาวนะ ที่มีแบบมาตามใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ลองไปหาโซดาไฟเนี่ยหาได้ที่ไหนนะคะ ก็ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปนะคะ ขวดหนึ่งถ้าในไทยกิโลหนึ่งถ้าในไทยอยู่ประมาณ 5-60 บาท แต่ลาวนุกไม่แน่ใจนะคะ เพราะมันต้องมีค่าจัดส่ง มีหลายคนบอกว่าอยากจะให้เอาของไปขายที่ลาว ก็คือตอนนี้ยังหาวิธีส่งไม่ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ ค่อนข้างนานอ่ะ นะคะ นี่เห็นไหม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  เห็นไหมคะ อันนี้นะคะนุกไม่ได้เอามาทำทาตัวไม่ได้อาบน้ำนะ อันนี้เราไม่อาบน้ำนะคะ โอโนเลย อันนี้นะคะเราไปซักรองเท้าซักผ้ากันนะคะ ซึ่งมันก็สบู่เนี่ยมันเจอตั้งแต่กรีกโบราณแล้วอะค่ะ อันนี้ยังถือว่าไม่ได้นะ เนื้อยังไม่เนียนนะคะ เนื้อสัมผัสยังไม่ได้นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อยากให้นุกทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ บางคนบอกอยากให้ทำสบู่มะขามนะคะ ซึ่งสบู่มะขามนุกจะมีทั้งหมด3สูตรนะ สูตรแบบสำหรับคนแพ้เยอะๆเลย อุ๊ย 4-5 สูตรด้วยซ้ำแพ้เยอะๆเลยนะคะ เป็นใช้จากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ ก็คือหัวเชื้อสบู่เราก็จะใช้จาก น้ำมัน แล้วก็ N70 N8000 อะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาคุยกันนะ เดี๋ยวจะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าคนไม่ได้ที่เนี่ย คุณทำไปนะคะ มีหลายๆคนคอมเมนต์มาบอกว่าทำไปทำไมสบู่ไม่แข็งตัวคุณนุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยกันนะว่าทำไมมันถึงไม่แข็งตัวนะคะ คนไปคนไปคนไป แต่อันนี้นะคะเป็นสูตร CP คุณไม่สามารถใช้ได้นะในพักนะคะ ก็คือนานอะประมาณครึ่งชั่วโมง มันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆมัสตาร์ดนะคะ หรือคัสตาร์ด <laughs> เขาเรียกคัสตาร์ดเค้กนะคะ หรือก็ไม่ก็นมข้นหวานนะ ให้เพื่อนๆอุปมาอุปไมยประมาณนั้นนะคะ ก็คือมันจะมีความข้นเห็นไหม มันจะไม่แยกชั้นแล้วก็มีความข้นนะคะ ทีนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้น้ำหอมสกัดของเราเองนะคะ หรือว่าน้ำหอมที่เพื่อนๆนะคะ ซื้อมานะคะ ก็ได้นะคะถึงนุกก็สกัดไว้แล้วนะคะ จากเปลือกส้มนะ ใส่ลงไปค่ะ อยากให้หอมขนาดไหนก็ใส่ลงไปขนาดนั้น นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เคาะใส่พิมพ์กันค่ะ พิมพ์นุกนะคะ ไม่ได้เป็นพิมพ์แบบ มโนพิมพ์แบบดีอะไรนักหนา ก็คือเป็นพิมพ์จาก เขาเรียกกระปุกนะคะก็เทลงไปค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครเล่นลายเนี่ย การเทเลสเนี่ยค่ะ ก็คือเดี๋ยวเทสนะคะ ก็เราก็จะใส่นะคะ เคาะค่ะ หลังจากนั้นเคาะนะคะ เคาะโมนนะคะ ซึ่งเราสามารถเล่นลายได้นะ แต่อันนี้คือเป็นสบู่ซักล้างลูกก็แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากเล่นลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นลายก็ใส่ในส่วนนี้แล้วก็เทนะคะ ซึ่งข้างหลังนะคะนุกก็จะมาสอนทำลายสบู่กันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ตั้งให้มันอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเอาผ้าห่อแล้วไปแอบไว้ตรงไหนก็ได้ เอาฝาปิดไว้นะคะ แล้วทิ้งไว้1คืนนะคะ แล้วเรามาตัดกันค่ะว่าสบู่ตัวนี้จะมีลักษณะเช่นไรนะคะ
ค่ะ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะพอเราทิ้งไว้1คืนนะคะ
แล้วก็คว่ำออกมาแล้วมาตัดกันค่ะทีนี้นะคะให้เราตัดนะคะโดยที่เราต้องใช้ถุงมือก่อนนะเนื่องจากโซดาไฟมันยังไม่ได้ทำปฏิกิริยาหมดมันจะไม่เหมือน HC เราจับดงได้เลยนะคะมันก็จะเป็นลักษณะก้อนในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก้อนใหญ่เนาะทีนี้เราก็จะแบ่งกันค่ะทำการแบ่งนะ คะ ทำการแบ่งก้อน อันนี้คือน้ำมันที่ใช้แล้วนะไม่น่าเชื่อใช่ไหม นะคะ กลิ่นไม่มีเหลือเลยนะคะเหตุผลเพราะว่านุกใช้ เขาเรียกอะไรนะ หอมนะคะในการทำ ก้อนก็ตามขนาดที่เราอยากจะแบ่งเลยนะคะ ผ่าวนไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่เราชอบนะคะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะจะเล่นสีเล่นลายได้นะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะสอนจากน้ำมันเหลือใช้เนี่ยค่ะหรือน้ำมันปกติก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เน้นน้ำมันเหลือใช้ก่อนนะคะเพราะว่าที่บ้านนุกอะ น้ำมันเหลือใช้เหลือเยอะเลย นะคะก็กะว่าจะทำแล้วก็ไว้1 เดือนไปแจกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะหลังจากทิ้งไว้1 เดือนเราก็จะได้ตัวสบู่อย่างเงี้ยนะคะซึ่งสบู่ตัวนี้นะคะเป็นสบู่จากน้ำมันใช้แล้วนะคะน้ำมันทอดปลาเรานี่แหละค่ะดูนะคะการขจัดคราบเลือดนะคะกับสบู่ตัวนี้จะเป็นอย่างไรเรามาเทสกันค่ะ คราบง่ายมากนะคะเราใช้สบู่นะคะถูลงไปที่คราบเลือดนะคะเห็นไหมขณะนี้ก็จางๆแล้วนะคะ ขจัดคราบฝังแน่นได้ดีมากนะตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเลยนะคะก็แทนที่เราจะทิ้งนะคะเราก็เอามาทำนะคะเป็นน้ำยาขจัดคราบฝังแน่นนะคะก็ขยี้นะคะขยี้เบาแรงนะคะไม่ต้องหนักมากเห็นไหม หมดแล้วเห็นไหมคะ โอ้โห สะอาดไหมคะ เห็นไหม โอ้โหคราบเลือดคราบอะไรนะคะคราบฝังแน่น ออกหมดเลยนะคะเพื่อนๆดูดิ ไม่ต้องเปลืองเงินด้วยนะคะจากน้ำมันเหลือใช้ที่เราคิดว่าจะทิ้งนะคะแค่นี้ก็หมดแล้วนะคะคราบเลือดคราบอะไรหมดแล้วเห็นไหมเมื่อกี้เห็นกันจะๆเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้หนูขอตัวไปซักผ้าก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี